วันนี้เราจะมาทำขนมฟักทองกันนะคะ โดยเริ่มต้นจากการเลือกลูกฟักทองขนาดแบบเล็กๆนะคะ แบบนี้แล้วก็มาตัดขั้วเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ควักไส้ออกให้หมดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ แล้วก็ไปทำตัวนี้ค่ะ สังขยากันนะคะ ใส่น้ำตาลโตนด ไข่เป็ดและไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายด้วยนะคะแล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ พร้อมกับใบเตยให้หอมๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือขยำเลยค่ะ ขยำให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะพอละลายเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะขยำจนน้ำตาลละลายไข่หายคาว
เราก็เติมกะทิลงไปเลยค่ะเป็นหัวกะทินะคะ
ใส่กะทิสองร้อยกรัมค่ะ
แล้วก็จะมากรองกันนะคะ เอาใบเตยออกค่ะ กรองให้เนื้อเนียนๆโดยเอาฟองออกด้านบนด้วยนะคะ
ช้อนฟองออกเพื่อให้สังขยาเราเนียนๆนะคะ
ค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ โดยตั้งทิ้งไว้ก่อน แล้วก็กรองอีกครั้งหนึ่งก่อนจะใส่ในฟักทองนะคะ
กรองหลายๆชั้นค่ะ
เพื่อให้เนื้อสังขยาเนี่ยเนียนสวยเลยนะคะ จากนั้นก็นำมาเทลงในฟักทองที่เตรียมเอาไว้เลยนะคะ เทให้เกือบๆเต็มนะคะ ไม่ต้องถึงกับเต็มมากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาอีกนะคะ
น้ำเดือดแล้วลดไฟให้อ่อนๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาฟักทองลง เรารองผ้าขาวบางไว้ด้วยนะคะ
ไม่ให้ร้อนเกินค่ะ
ห้านาที
ทุก สิบห้า นาทีก็มาเปิดดูทีหนึ่งนะคะ
สุกแล้วนะคะ
นี่ฟูแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบลงไปปิดแก๊สได้เลย
เอาตะเกียบจิ้มดูนะคะนิ่มแล้ว
หายร้อนแล้วก็มาตัดแบ่งกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ารับประทานมากค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ได้หวานมากนักนะคะ แล้วก็มีไข่เยอะนะคะ โปรตีนสูงค่ะ และยังมีวิตามินและเกลือแร่สูงจากฟักทองด้วยนะคะ
ฟักทองสังขยาค่ะ
ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมมาติดตามนะคะ